บ้านราคาเท่านี้ แต่ฟังก์ชันการใช้งานตอบโจทย์ทุกอย่างขนาดนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ แถมยังเป็นหลังมุมอีกด้วยกับโครงการ Pruklada Wongwaen Hathairat Rad บ้านเดี่ยวจากแกรนด์แอนด์เฮาส์เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเรา renovate อะไรไปบ้าง ไปกันค่ะ และหลังที่จูดี้จะพาทุกคนมาดูวันนี้นะคะ ก็คือ type Rosewood ค่ะ เป็น type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ และวันนี้จูลี่ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ มีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน renovate มาด้วยค่ะ นั่นก็คือพี่อาร์มของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์มวันนี้นะคะพี่อาร์มเนี่ยก็จะพามาดูบ้านนะคะ ว่าเราเนี่ย renovate อะไรไปบ้างแล้วทำไมจะต้อง renovate นะคะ บอกแบบหมดเปลือกไม่มีกักแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ลานจอดหน้าบ้านก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่จุดนี้นะคะลานจอดรถเราได้ renovate อะไรไปบ้างคะพี่อาร์ม
ของเดิมอะครับเป็นปูนขัดของโครงการ
อือหือ
ทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าพอเราจะใช้สีเนี้ย เราก็ต้องหากระเบื้องที่มัน match กับสีบ้านเพื่อให้
ไปในโทนสีเดียวกัน
ใช่ครับก็เลยลงตัวเป็นกระเบื้องลายนี้แนวนี้
อือฮึก็เป็นกระเบื้องสีดำลายเทาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือฮึก็ตรงนี้ค่ะพอขับรถเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าบ้านเราเนี่ยเด่นที่สุดในโครงการนะคะด้วยดีไซน์แล้วก็โทนในการแต่งบ้านเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันค่ะ
เด่น ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เข้ามาที่ด้านในของตัวบ้านนะคะเราจะเห็นได้ว่าบ้านกว้างมากๆนะคะตรงนี้เรารีโนเวทอะไรไปบ้างคะ
ตรงนี้ก็คือหลักๆก็คือเรื่องสีครับจะเห็นว่าเราเป็นโทนสีขาวมันทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องแกรนิโต้พื้นชั้นหนึ่งให้ใหม่ทั้งหมด
อือฮึ
หลอดไฟปลั๊กไฟสวิตช์ไฟก็คือเป็นของใหม่ทั้งหมด
ของใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าตัวบ้านสีขาวเนี่ยมันจะช่วยเรื่องทำให้บ้านดูกว้างดูโล่งดูโปร่งสบายเหมือนตามที่พี่อาร์มบอกนะคะสุดยอดไปเลยค่ะพี่อาร์มแล้วบ้านเนี่ยก็ดูอบอุ่นมากขึ้นด้วยนะคะบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะสามารถจัดวางโซฟาขนาดใหญ่ได้แบบสบายๆเลยนะคะรวมไปถึงแบ่งสัดส่วนไว้แล้วอย่างลงตัวค่ะแล้วเดี๋ยวพาพี่อาร์มไปดูห้องครัวกันต่อเลยค่ะ บริเวณตรงนี้ก็คือห้องครัวของเรานะคะ ก็จะมีสองมุมค่ะ มุมตรงนี้แล้วก็มีห้องครัวรวมไปถึงตรงห้องครัวเนี่ยเขาก็จะมีประตูกั้นไว้ด้วยนะคะ
ใช่ เนี่ยฮะ
แบ่งสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ตรงนี้เรารีโนเวทอะไรไปบ้างคะพี่อาร์ม
ตรงนี้ก็คือมีเปลี่ยนกระเบื้องเคาน์เตอร์ครัวครับ เราจะใช้เป็นโทนหินอ่อนเพื่อให้เข้ากับตัวบ้านและสีบ้าน แล้วก็จะมีเปลี่ยนซิงค์ล้างจานนะครับ ปลั๊กไฟ อย่างที่บอกแกรนิโต้พื้น เราก็เปลี่ยนให้ทั้งหมด
แล้วก็ยังมีตัวเชื่อมต่อไปยังลานซักล้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ตรงนี้เราก็ปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ
ใช่
เอาจริงก็คือประทับใจแทนผู้ซื้อเลยค่ะทุกคน เพราะว่าทางทีมรีโนเวทของเราเนี่ยใส่ใจในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ดีไซน์เนี่ยใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ แล้วเรามาดูห้องน้ำชั้นล่างกันนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้แต่สามารถอาบน้ำได้นะคะ ทุกคนเขาจะมีมุมอาบน้ำอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เรารีโนเวทอะไรไปบ้างคะพี่อาร์ม
ก็อย่างที่บอกครับ ของเราจะคือเป็นของใหม่ทั้งหมด พื้นผนังสุขภัณฑ์อุปกรณ์ทุกอย่างในห้องน้ำเราใช้ของใหม่ทั้งหมด
อือฮึ
จะเห็นว่าเนี่ยเรามีการแบ่งโซนแบ่งอะไรโทนสีกระเบื้องอะไรเงี้ยฮะก็คือทำให้ดีไซน์มันดูหรูขึ้น modern ขึ้นครับ
อือฮึดูทันสมัยมากขึ้น เรียกได้ว่าใส่ใจทุกความละเอียดนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าใจความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะ ก่อนที่ขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ แวะตรงบันไดกันนิดนึงค่ะ ก็บริเวณตรงบันไดเราได้รีโนเวทอะไรไปบ้างคะพี่อาร์ม
ส่วนของงานไม้ครับเราขัดสีเดิมออกแล้วก็เคลือบลงสีให้ใหม่ อันนี้เป็นการเคลือบเงาของไม้บันไดครับ เห็นได้ว่าเราทำทั้งพื้นบันไดระเบียงชั้นพักอะไรทำให้หมดเลย
อืมเรียกได้ว่าจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ไม่ได้มองข้ามนะคะ ทุกคนเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ แล้วมาต่อกันที่ชั้นสองตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณ living area ชั้นสองนะคะ จะเห็นได้ว่าโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากๆ ตรงนี้สามารถทำเป็นมุมพักผ่อนเล็กๆตรงชั้นสองได้ รวมไปถึงเนี่ยเขาก็ยังมีระเบียงชั้นสองนะคะ ที่เชื่อมต่อกับตรงโซน living เนี่ยสามารถเปิดออกมารับลมแบบเย็นสบายได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจูลี่จะพาไปดูกับพี่อาร์มกันนะคะ ว่าห้อง master เนี่ยเรารีโนเวทอะไรไปบ้าง ห้อง Master Bedroom นี้นะคะ จะมีขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ ก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ตามการใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วทีนี้จูลี่อยากรู้แล้วว่าห้องนี้เราทำอะไรไปบ้างคะพี่อาร์ม
อย่างห้องนี้ครับ สิ่งหลักๆเลยคือสี
อือหือ
สีภายในสีฝ้าเราทำให้ใหม่ทั้งหมด พื้นลามิเนต เราก็เปลี่ยนให้ทั้งชั้นเลย แล้วก็หลอดไฟเนี่ยครับ เราใช้เป็น แอล อี ดี แบบแบน
อือหือ
แต่กำลังวัตต์และแสงพอเพียง
ก็คือหลอดเดียวเอาอยู่ทั้งห้อง
กับการใช้งาน ใช่ครับ
แล้วเราก็มีห้องน้ำในห้อง master ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งห้องน้ำเราทำอะไรไปบ้างคะพี่อาร์มคะ
ถ้าห้องน้ำก็ตีได้เลยว่าเราอะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับกระเบื้องผนังพื้นแล้วก็จะเห็นดีไซน์ครับ โซนเปียกเราจะเล่นเป็นผนังแบบอีกโทนหนึ่งผนังโซนทั่วไปก็อีกโทนหนึ่งแต่สุขภัณฑ์อะไรของของใหม่หมดเลย
ก็คือเรียกได้ว่าทั้งห้องเนี้ยเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะคะ เรื่องดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้ด้วย
ใช่ครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีการเล่นสีเล่นโทน เพื่อให้มันเข้ากับตัวบ้านนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องถัดไปกันค่ะ และมาต่อกันที่ห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนอนที่สามนะคะสองห้องเนี้ยเขาจะอยู่ในโซนหลังบ้านค่ะทุกคน ห้องนอนที่สองจะมีขนาด สิบสอง ตารางเมตร และห้องนอนที่สามจะมีขนาด เก้า ตารางเมตร แต่ก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้แบบสบายๆเช่นกันนะคะ แล้วตรงนี้เรา renovate อะไรไปบ้างคะพี่อามคะ
อย่างห้องนอนสองห้องนี้ก็คล้ายๆกับห้อง master ครับ ก็มีเปลี่ยนลามิเนต ไฟทาสีอะไรเงี้ยฮะ แล้วอีกอย่างคือที่หลังนี้ทำก็คือเปลี่ยน ประตูครับ แล้วก็ลูกบิดก็คือของใหม่หมดเลย
ของใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ก็คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่า renovate เนี่ย renovate ทั้งหลังไหมหรือว่า renovate บางส่วนก็ทุกคนจะได้เห็นแล้วนะคะ ว่าเราทำทุกอย่างแล้วก็ทำทุกห้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน ห้องน้ำก็จะเป็นในโทนเดียวกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องสุดท้ายนะคะ ห้องน้ำนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าโทนห้องน้ำเนี่ยสวยมากๆ เรา renovate เหมือนกับห้อง master เลยไหมคะพี่อาม
ใช่ครับ แล้วก็ที่สังเกตก็คือเราจะมีติด rain shower ให้ทั้งสองห้อง
รวมไปถึงนะคะ เขาก็ยังมีหน้าต่างระบายอากาศนะคะ ลดการอับชื้นภายในห้องน้ำด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวจูลี่จะพาไปดูส่วนกลางว่าสวยงามและเดินทางสะดวกขนาดไหนค่ะ ไปกันค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ มาพร้อมกับสวนสาธารณะขนาดใหญ่ถึง สอง จุด สร้างบรรยากาศเพิ่มความร่มรื่นน่าอยู่ คลับเฮาส์ดีไซน์โมเดิร์นสวยหรู สระว่ายน้ำขนาดใหญ่แยกสระเด็กผู้ใหญ่ชัดเจน ฟิตเนสและสนามเด็กเล่นในที่ร่ม อีกทั้งระบบรักษาความปลอดภัย ตั้งแต่ประตูทางเข้าออก ที่แยกระหว่างช่องทางลูกบ้าน และช่องทางผู้มาติดต่อ พร้อมระบบสัญญาณกันขโมยแมกเนติกค่ะ โครงการตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์ แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทราด่านจตุโชติ โรงพยาบาลสายไหม โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น และห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการพฤกษ์ลดาวงแหวนหทัยราษฎร์ที่เราเนี่ยได้รีโนเวทแก้ไขปัญหาทุกจุดแบบไม่มีหมกเม็ดเลยนะคะ แถมทำเลดีเดินทางเข้าออกสะดวกพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อาร์มด้วยนะคะ ที่มาอธิบายการรีโนเวทให้ทางช่องเราเนี่ยได้รับชมกัน มีอะไรอยากจะฝากไหมคะพี่อาร์มคะ
อ่าถ้าใครสนใจหรือถูกใจในการรีโนเวทแบบนี้ติดต่อทางเพจเราได้เลยนะครับ
ค่ะทางเพจ Capital Asset นะคะสำหรับวันนี้จูดี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็ติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ